ธรรมะไม่ใช่การนิ่งของจิตอย่างเดียว เราต้อง มองถึงกิเลสเรา เพราะการนิ่งไม่ได้หมายถึงว่า กิเลสมันจะหมดด้วยการนิ่งนั้น นะการนิ่งเกิดได้แต่กิเลส ไม่ได้หมายถึงว่าหมดไป กิเลสก็มีอยู่ไปมีอยู่นิ่งก็นิ่งไปกิเลสก็มีไปแบบนั้น นักปฏิบัติเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญที่กิเลสว่าเราจะหมดได้อย่างไร ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเอานิ่งอย่างเดียว นะ ทีนี้เราก็ต้องอาศัยมรรค นะมรรคก็เป็นทางออกเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบ อยู่ใน ในในมรรคนั้นก็เป็นองค์ หรือเป็นระบบที่ที่สมบูรณ์นะที่สุดนะเป็นระบบระเบียบที่ดีมากนะ แต่คนก็เข้าใจยาก นะเพราะมรรคเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรานิ่งแช่ในสมาธิ เราจะต้องมีการค้นคว้า ศึกษา ต้องใช้ปัญญา มากนะเราต้องใช้ปัญญามากทีเดียว แล้วก็ใช้ปัญญาเนี่ยเป็น หัวหน้าในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องใช้ปัญญาของเรานั้น นะ เป็น เป็นเป็นนำหน้าเป็นเป็นเป็นแม่ทัพว่างั้นเถอะนะ ใช้สติใช้ปัญญานะใช้ความเพียร นะก็ต้องมีสิ่งที่ช่วยปัญญานั้นก็คือสติกับความเพียร แล้วก็วันนี้ก็จะขอย้ำตรงนี้หน่อยว่า ส่วนมากแล้วเนี่ยกิเลสเราเนี่ย จะเกิดด้วยสัญญา นะ เกิดด้วยสัญญา ก่อนที่จะรู้ว่า สัญญานั้นเป็นอย่างไร ก็ พูดถึงเรื่องกิเลส ดั้งเดิมเราก่อน ก็หมายถึงว่ากิเลสเก่าของเราก่อน คือเราต้องเข้าใจว่ากิเลสเก่ากับกิเลสใหม่ กิเลสเก่าก็หมายถึงว่าสิ่งที่ติด จิตเรามาตั้งแต่เกิดแล้ว เราเกิดมาในชาตินี้จึงได้มีสิ่งนั้นขึ้นมาเอง แสดงว่ามันติดตั้งแต่ชาติที่แล้ว ถ้าอย่างนั้นชาติที่แล้วก็ต้องเป็นมีต้องต้องมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี ถ้าชาติที่แล้วมีชาตินี้ก็เลยมี เพราะกิเลสชาตินี้ จะมาได้ยังไงถ้าไม่มีชาติที่แล้ว อย่างนี้แหละเราก็จะเมินประมวลได้ถ้าเกิดว่าเรายังระลึกชาติไม่ได้ เราก็ประมาณอย่างนี้ประมวลอย่างนี้หรือว่าคำนวณดูอย่างนี้ ว่า เออเนาะเราเกิดมาเนี่ยกิเลสเรามีขึ้นมาเนี่ยมันมีได้อย่างไร แสดงต้องพกมาตั้งแต่อดีตชาติ แน่นอน แสดงว่าคำว่าอดีตชาติต้องมี ถ้ามีอดีตแล้วอนาคตก็ต้องมีอีก โอ้เราไม่ได้ชาติเดียวแน่ๆนะ แล้วอดีตชาติเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรมาแต่รู้ว่าเราพกอะไรมา ก็คือเราพกกิเลสสามตัวนั้นมา การที่เราพกมาอย่างนั้นเนี่ย เราถึงไม่เกิดโลกนี้ โลกนี้เป็นโลกของกาม นะเรียกว่ากามภพ มนุษย์ของเราเนี่ยเรียกว่ากามภพมนุษย์กับเทวดานี้ อยู่กามภพเดียวกัน แต่ภพภูมิย่อยต่างกันนะก็เทวดาก็เป็นอมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์ แต่คำว่ากามภพนั้นอันเดียวกัน เพราะว่ามนุษย์เราก็มีกามแบบมนุษย์ เทวดาเขาก็มีกามแบบเทวดาแสดงว่ากามนั้นเหมือนกัน แต่ความเป็นทิพย์เป็นหยาบนั้นต่างกันเท่านั้นเอง เรากับเทวดาเนี่ยเกิดอยู่ในสุคติภูมิ นะเป็นภพภูมิที่มีความสุขอยู่บ้าง นะมนุษย์อาจจะสุขน้อยหน่อยเทวดาก็จะสุขมากทีเดียวนะ เพราะว่าร่างกายทิพย์ มันจะมันก็ไม่ได้ว่า ไม่ทุกข์เลยก็ไม่ใช่ก็มีทุกข์ตามภาวะนะ แต่เราเนี่ยร่างหยาบทุกข์มากกว่า นะร่างหยาบ ก็ทุกข์มากกว่าไหนเราจะหิวเราก็หายร้อนหนาวหิวก็หายปวดเมื่อยอาพาธต่างๆเป็น โรคาพยาธิต่างๆเราเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นเป็นภพที่มีทุกข์มาก นะ ทุกข์มากเนี่ย ทำให้เราได้เห็นได้ง่ายขึ้น ทุกข์น้อยเนี่ยเราก็เห็นได้ยากขึ้นมันแยบยลขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ทุกข์นะสมมติว่าเทวดาเนี่ย เราจะมาบอกว่าความ ความแก่ความเจ็บความตายความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์นะ เขาก็ไม่ได้แก่เขาก็ไม่ได้เจ็บ แต่เขาก็ต้องตาย นะ ร่างกายเขาไม่ได้ปวดเมื่อย เขาไม่ได้เขาเป็นร่างทิพย์นะเหมือนอย่างเรา ฉะนั้นจึงว่าการเห็นทุกข์นั้นน้อยก็เลยเห็นยากขึ้น บางคนบอกว่าเออดีเหมือนกันมันทุกข์น้อยแต่ในระยะหนึ่งเนี่ยก็ไม่ดีเลย นะ ไม่ดียังไงล่ะเพราะ เขามีแต่สุขมากเนี่ยเขาจะหลงไหม นะมันจะหลงสุขมากขึ้นนั่นแหละหลงในความสุขเหล่านั้นเพราะทุกข์เขาน้อย การที่เขาพอใจในอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะออกจากทุกข์ไม่ได้ ว่าไปแล้วเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ดูแล้วเหมือนแยบยลร้ายกว่าเราอีก เพราะว่าสุขซะแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะทำอะไรอยากจะเกิดมาเป็นอย่างนั้น นะก็เกิดว่าเทวดาเขาก็รื่นเริงในกามนะ รูปรสกลิ่นเสียงกามคุณนี่แหละนะ กามราคะนั้นด้วยนะแล้วก็ เขาเห็นทุกข์ยากมากเลยเพราะว่าเขามีแต่ความสุข มีปราสาทมีวิมานนะมี ดนตรีบรรเลงอยู่ตลอดอย่างเงี้ยมันจะเอาทุกข์ที่ไหนมา กลายเป็นว่าเห็นทุกข์ยากการเห็นทุกข์ยากคิดจะออกจากทุกข์ก็ น้อยคน นะเพราะว่ามันสุขนี่ จะไปออกทำไมล่ะนะ แต่มนุษย์ของเราเนี่ยเห็นทุกข์ง่าย เพราะว่ามันทุกข์ประจำวันเรา เราปวดเราเมื่อยเราเจ็บไข้ได้ป่วยมีแต่เรื่องของชีวิตอันน้อยนิดนะ มีเลือดมีเนื้อ ทำให้เราเห็นง่ายขนาดเห็นง่ายเนี่ยทุกข์มากเห็นง่ายแต่ก็ยังไม่ค่อยออกเลย นะยังไม่ค่อยจะออกเนี่ยพอใจในความเป็นอย่างนี้อยู่ เราเห็นไหมว่า ขนาดเราเห็นมากก็ยังไม่ค่อยจะออกแล้วเทวดาจะออกหรือ นะก็คิดดูเถิดว่าเทวดาเนี่ยดูดูเหมือนลึกกว่าเราอีก ยากที่จะออกนะ แล้วเราเนี่ยง่ายขึ้นแต่ก็ยังออกบางคนเท่านั้นเอง หลายคนก็ไม่อยากออก อยากจะอยู่อย่างนี้ ทั้งๆที่มันก็มีแต่ความทุกข์นะ ทีนี้เรามาดูที่ว่าความทุกข์ของเรานั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็ประมวลลงที่ว่ากิเลสของเรา กิเลสของเราก็คือราคะโทสะโมหะ นี่เอง และกิเลสของเรานั้นประมวลแล้วก็คือว่ามีกิเลสเก่า ที่ติดมา ในอดีตชาติ แล้วก็ มีกิเลสใหม่ เข้ามาในชาตินี้ แสดงว่าเราเกิดชาตินี้เนี่ยมาเจอกิเลสใหม่ แต่กิเลสเก่ากับใหม่มาเจอกันมันก็ปิ๊งกัน นะ เหมือนไฟเก่ากับฟืนใหม่ เหมือนไฟกับน้ำมันมาเจอกันก็จะปิ๊งกัน แล้วมันก็เลยผูกพันกัน นะ การที่เรามีกิเลสเก่าขึ้นมานั่นเองเรียกว่า กิเลสธาตุ ในเมื่อภพภูมิของเรานั้นเป็นภพของภพภูมิของกาม ก็เรียกว่ากามธาตุ นะ นะ กามธาตุ เราภพภูมิของกาม และความโกรธเนี่ยก็เกิดจากกาม และความหลงก็เกิดจากกามด้วย นะเห็นไหม กามเป็นใหญ่จริงๆแล้วก็ สร้างความโกรธขึ้นมาด้วย ถ้าไม่ได้ดังใจ ถ้าได้ดังใจก็ติดในสิ่งนั้นถ้าไม่ได้ดังใจก็มีการโกรธ การต่อสู้การห้ำหั่นกันก็เกิดขึ้น เพราะมาแย่งกามกันนั่นเอง ทีนี้กามมาธาตุ นะ จากกามธาตุ หรือกิเลสธาตุที่เราติดมาในอดีตชาตินั้นเป็น กิเลสเก่าเรา แล้วก็กิเลสเก่าของเรานั่นเองจึงมาเจอกิเลสใหม่ กิเลสใหม่เกิดได้อย่างไร กิเลสใหม่เกิดจากว่าเมื่อเราเกิดมาเราก็มีตา มีหู จมูกลิ้นกายใจ ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นเป็นประตูเชื่อม ระหว่างจิตเรากับโลกให้ ท่องเที่ยวหากัน นะ ก็กลายว่าเป็นประตูนั่นเอง ประตูสู่โลกนั่นเอง เมื่อจิตของเรานั้นอาศัยประตูเหล่านี้ เราจิตของเราก็วิ่งไป วิ่งไปทางตาไปหารูป จึงเรียกว่ารูปสัญญา เมื่อเห็นรูปนั้นแล้วก็จำนั้นรูปนั้นได้ เรียกว่ารูปสัญญา เมื่อวิ่งไปทางหูไปหาเสียง เรียกว่าสัทธสัญญา นะจำเสียงนั้นไว้ เราก็กลายเป็น จำเสียงก็คือสัญญาด้วยเสียงนั้น จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจไปวิ่งหาลมกลายเป็นว่าสัญญาหกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วสัญญาเหล่านี้เนี่ยแปลว่าความจำ เมื่อเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเราก็จำสิ่งนั้นได้ จำแล้วก็เก็บเอาไว้ นะเหมือนกับว่าเราเกิดมาเนี่ยเราเก็บเกี่ยว อารมณ์ตลอดเลย ตาของเราจิตของเราวิ่งไปทางตาทางหู จมูกลิ้นกายใจแล้วก็เก็บเกี่ยวในอารมณ์ทุกวันเลย วันวันหนึ่งจิตแล้วก็วิ่งไปตลอดแล้วก็เก็บเก็บเกี่ยวมา เก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยมันก็จำไว้ในสิ่งที่เรารู้เห็นนั้น จดทั้งจดทั้งจำไว้ ก็กลายเป็นสัญญา โดยมากแล้วกิเลสเราจะเกิดในสัญญานี้มากที่สุด เราไปเห็นอะไรก็จำไว้เห็นอะไรก็จำไว้ นาทีแรกเนี่ยเห็นนะนาทีที่สองนี้ก็จำไว้แล้วกลายเป็นว่าความจำของเรานั่นแหละ แล้วเราก็เอาความจำนั่นแหละมาคิดแล้วคิดอีก เอามาปรารภปรารภแล้วปรารภอีก ก็เกิดเป็นว่า จากกามธาตุกลายเป็นกามสัญญา แล้วสัญญาเหล่านี้มีอิทธิพลมาก นะ แล้วเราผ่านพบสิ่งใดๆมาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตาเราเห็นหูเราได้ยินก็เก็บสิ่งเหล่านั้นมา โดยมากแล้วเราจะเอาสิ่งที่ผ่านมาแล้วนั้นมาคิดโดยมาก จึงเรียกว่าสัญญา นะ แล้วก็อนาคตเราคิดไหม เราก็คิดอีก แล้วปัจจุบันเราคิดไหมเราก็คิดอีก อนาคตเนี่ยเราเพ้อฝัน เป็นลักษณะของความคิดที่ เพ้อฝันก่อน เหมือนเราเราจินตนาการว่าเราจะทำอย่างนี้ได้อย่างนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยจินตนาการไปก่อนเขาเรียกว่าความคิดที่เพ้อฝันยังเลื่อนลอยอยู่ยังไม่รู้ว่าจะจริงตามนั้นไหม อย่างเช่นว่าเราจะทำมาหากินหรือทำมาค้าขายอย่างนั้นอย่างนี้เราคิดไปเนี่ยแต่เราจะทำจริงๆมันจะได้อย่างที่เราคิดไหม ก็ยังไม่รู้ เป็นของยังไม่แน่นอน ก็เลยว่าความคิดเพ้อฝันนั้นเพ้อฝันได้อยู่แต่ความจริงนั้นยังจะเป็นตามนั้นหรือเปล่า มันก็เลยว่าความคิดอนาคตนั้นเป็นความเลื่อนลอยไป นะจิตยังเลื่อนลอยอยู่ยังไม่รู้ว่าจะจริง จังนั้นไหม อาจจะไม่จริงก็ได้อาจจะจริงก็ได้หรืออาจจะจริงมากกว่านั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าอนาคต และปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรเราก็สนใจในสิ่งนั้น จาก จากสิ่งที่เราทำผ่านไปแล้วเรียกว่าสัญญา จากที่เราทำปัจจุบันอยู่เรียกว่า ถ้ามันผ่านไปนาทีสองนาทีก็เป็นสัญญาแล้ว นะ แล้วก็อนาคตที่เราเพ้อฝันนั้นเพ้อฝันอยู่ตั้งใจอยู่ตั้งปณิธานอยู่ว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นก็เป็นเลื่อนลอยแต่ก็จำได้ ว่าเราตั้ง ตั้งความเพ้อฝันไว้อย่างไร ตั้งความปรารถนาไว้อย่างไรว่า อนาคตเราจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เอาจำนั้นกลายเป็นว่า เอาอดีตด้วยมาจำแล้วก็เอาปัจจุบันด้วยก็มาจำนะแล้วก็เอาอนาคตด้วยมาจำกลายเป็นสัญญาทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ก็กลายเป็นว่าสัญญาเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่คืบคลาน เหมือนรอยเท้าเกวียนรอยรอยเท้ารอยเกวียนที่ทับไป นะ รอยเก่าเนี่ยปรากฏอยู่แต่รอยใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะวัวนั้นลากเกวียนไป เมื่อรอยเท้าโคนี้ยังเดินอยู่ รอยเท้าเกวียนก็ต้องหมุนอยู่ แต่ถ้าโคหยุดล้อก็หยุด อันนั้นก็เรียกว่า ตราบใดล้อ เกวียนโคนั้นไม่หยุดรอยรอยเกวียนนั้นจะหยุดได้อย่างไร ฉะนั้นจึงว่า โคนั้นเหมือนจิตเรา ไปล่วงหน้าก่อน ส่วนรอยนั้นเป็นสัญญา จำไว้ นะ บันทึกไว้ ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน จึงว่าสัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิด ขึ้นโดยมาก อนาคตโดยน้อย นะ ปัจจุบันก็โดยน้อยแต่สัญญามีเยอะ นะ เพราะอะไรเพราะอนาคตเนี่ยยังเป็นของเลื่อนลอยเราปรุงไปก็ยังยังไม่แน่นอนมันก็เลยว่าฉาบฉวยอยู่ แต่ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ แต่ที่ผ่านมาแน่นอนแล้ว เพราะเราผ่านมาแล้วสิ่งนั้นปรากฏแน่นอนแล้ว ผลมันออกมาแล้ว การที่มีสัญญาเป็นผู้ทรงอิทธิพลมาก นะทรงอิทธิพลมากจึงเป็นทำให้ว่าชีวิตของเราทุกคนเนี่ยกิเลสเกิดด้วยสัญญานี้โดยมาก นะ อันนี้เรามาเจาะที่สัญญา แต่บรรดาสัญญาทั้งหมดนั้นเป็นสัญญาทางโลก นะ กามสัญญาพยาบาทสัญญาวิหิงสาสัญญา ซึ่งเป็นอกุศล ตาเห็นรูป ตาจิตจิตผ่านตาไปเห็นรูปเรียกว่ารูปสัญญา จิตผ่านหูไปหาเสียงเรียกว่าสัททสัญญา จมูกได้กลิ่น คันธสัญญา ลิ้นได้รสละสสัญญา กายถูกต้องสัมผัสโพธพสัญญา ใจคู่อารมณ์ธรรมสัญญา สัญญาหกประการ เรามีทุกวัน แล้วก็สัญญาเหล่านี้เองเวียนมาคิด สัญญาเก่าบ้างสัญญาใหม่ก็เวียนมาคิดมาปรารภอยู่ตลอด ซึ่งสัญญาเหล่านี้ขับเคลื่อนจิตเราไปทางโลกอย่างรุนแรง จิตของเราก็เลยไม่ว่างเว้นต่อความคิดเลยมาจากสัญญาเหล่านี้ เห็นไหมว่า กิเลสเก่าที่ติดมาเรียกว่ากิเลสธาตุหรือกามธาตุ แล้วกามธาตุหรือกิเลสธาตุกลายเป็น กามสัญญา นะ สัทธสัญญา รูปสัญญาสัทธสัญญา คันธสัญญาละสสัญญาโพธพสัญญาธรรมสัญญานั้น แล้วสัญญาเหล่านี้ทรงอิทธิพลมาก ทำให้ขับเคลื่อนจิตนั้นไปทางโลกอย่างมากมาย มีอิทธิพลมีความรุนแรง เรารู้ตัวกันว่าสัญญานี้เองขับเคลื่อนจิตเราไป แต่สัญญาก็มีเบื้องหลังก็คือกิเลสที่เราพกพามาเรียกว่ากิเลสธาตุ จากกิเลสธาตุกลายเป็น จากกามธาตุกลายเป็นกามสัญญา จากกามสัญญาจึงดำริหา นะดำริหาจึงเรียกว่า บันดาลใจให้คิด บันดาลใจให้คิดเรื่องเหล่านั้น ดำริหาดำริไปหากามเรียกว่า กามวิตกดำริไปทางความไม่พอใจเรียกว่าพยาบาทวิตก วิตกแปลว่าความคิดนะ ดำริไปทางเบียดเบียนเรียกว่า วิ วิหิงสาวิตกนะคือการเบียดเบียน มันต้องมีการเบียดเบียนแน่เพราะว่าเรามีกามเนี่ย แล้วก็มีโกรธเนี่ยเมื่อโกรธแล้วก็ต้องเบียดเบียนกัน นะมันก็เลยว่าทำให้เราเนี่ยเป็นอกุศลมากมายทำกรรมอันมากมาย ทำให้เรามีอกุศลกรรมเป็นอันมาก กรรมก็เลยเกิดขึ้นด้วยวิธีนี้ นะกรรมก็คือพฤติกรรมนั่นเอง พฤติกรรมทำไว้นั่นเอง ทีนี้พฤติกรรมเนี่ย นะกรรมเนี่ยเกิดจากสิ่งสิ่งเหล่านี้ จิตไปก่อนเป็นมโนกรรม กายวาจา ทำตามเป็นกายกรรมวจีกรรม กรรมทั้งสามจึงเกิดขึ้นแก่เรา เมื่อมีกรรมแล้วเนี่ยเมื่อมีกรรมกรรมนั้นแบ่งเป็นสองอย่างก็คืออกุศลกรรม กับ กุศลกรรมนะ ก็คือบุญกับบาปนั่นเองคิดดีกับคิดชั่วนั่นเองคิดดีและไม่ดีนั่นเองนะ แบ่งเป็นสองสสองอย่าง แล้วก็คิดดีก็เป็นฝ่ายสุคติ ถ้าเราตายคิดดีก็ไปสู่ มนุษย์และและเทวดา ถ้าคิดไม่ดีก็ตายลงไปสู่นรกเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะ ก็เป็นเรื่องของการที่ว่า เราเนี่ย เป็นผลของกรรม กรรมก็เลยเกิดขึ้นแก่เราทุกวันเพราะว่าจิตเราเนี่ยวิ่งออกหูออกตาเนี่ยมันสร้างกรรมตลอดเลยนะ ก็กลายเป็นกรรมใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆก็เหมือนว่า วัวนั้นลากเกวียนไป วัวก็พยายามสร้างรอยเท้าใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะผืนทรายข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับว่าเกวียนเนี่ยกำลัง ลากไปในทะเลทราย ซึ่งทรายข้างหน้าเนี่ยเรียบราบนะเหมือนกับว่าไม่มีรอยอะไร แต่วัวเนี่ยเดินไปย่ำเหมือนเราย่ำอยู่บนพื้นทรายเนี่ยเดินอยู่บนพื้นทรายเนี่ย รอยเกวียนนั้นปรากฏใหม่ขึ้นมาทุกวันเลย เพราะมันเดินไปข้างหน้า เมื่อรอยเกวียนนั้นเลยเลยเลยรอยวัวนั้นปรากฏทุกวันนั่นแหละก็เรียกว่ามโนกรรม ล้อข้างหนึ่งเป็นกายกรรมล้อข้างหนึ่งเป็นวจีกรรมก็ตามรอยโคนั้นไป นะ ก็กลายเป็นว่ากรรมเราจะหยุดได้อย่างไร นะการสิ้นกรรมจะมีได้อย่างไร นะการสิ้นกรรมนั้นมีได้อย่างไร มีไม่ได้นะต้องมีมีกรรมไปเรื่อยๆ แต่ถามว่ากรรมหมดได้ไหม หมดได้ นะถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกเนี่ย การสิ้นกรรมนั้นมีแน่ ก็คือพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านสิ้นกรรมแล้ว นะสิ้นกรรมแล้ว ก็หมายว่าหมายความว่าเราต้องหยุดที่วัวก่อน เมื่อหยุดที่วัวแล้วเกวียนก็หยุดด้วย รอยเกวียนก็เป็นรอยสุดท้ายแต่ทีนี้รอยเกวียนกับรอยโคเนี่ยไม่ปรากฏข้างหน้าแล้ว ถ้าเขาหยุดได้นะ การปรากฏข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมใหม่ไม่มี หมายถึงรอยใหม่ไม่มีนั่นเอง แต่รอยเก่ายังมีอยู่ เพราะรอยเก่าเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว มาตลอด พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยกรรมใหม่ของท่านสิ้นแล้วแต่วิบากเก่าท่านยังอยู่ท่านต้องเสวยวิบากนั้น ฉะนั้นจึงว่าพระอรหันต์เป็นผู้สิ้นกรรมแต่วิบากยังไม่สิ้น นะ ยังไม่สิ้น จะกลายเป็นว่าพระอรหันต์ต้องใช้วิบาก วิบากหมายถึงผลของกรรมเช่นว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยก็ถูกตี พระพุทธเจ้าก็ถูกพระเทวทัตกลิ้งก้อนหินมา ทับ นิ้วพระบาทนะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า วิบากของพระอรหันต์ยังมีอยู่ แต่กรรมของพระอรหันต์ใหม่นั้นไม่มีแล้ว ฉะนั้นกรรมจึงสิ้นได้ แล้วสิ้นแล้วเนี่ยชาตินั้นเป็นการชดใช้ครั้งสุดท้ายเพราะชาติต่อไป ไม่มากดมาเกิดแล้วจะมีได้อย่างไร ฉะนั้นก็เรียกว่าสิ้นกรรมหมดเลยแล้วก็สิ้นวิบาก หมายถึงว่าวิบากเนี่ยต้องชดใช้ในชาติสุดท้ายนั้น แล้วก็ สิ่งใหม่นั้นไม่มีแล้ว นั่นแหละเขาเรียกว่าสิ้นกรรม